เพชรเปื้อนคราบโคลนเลนนั้นก็ยังเป็นเพชร เพียงแต่เช็ดคราบไคลก็ใสสุข หากคุณคือเพชรแท้อย่าท้อทุกข์ เพียงแค่ล้มแล้วก็ลุก บุก ต่อไป Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับ ทุกทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางและว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big วัน เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็นมีดเทพสัตราของครูบาอาจารย์นะ โดยเพราะที่วางอยู่ในหน้ากล้องขณะนี้นะครับก็จะเป็นมีด ไซส์เล็กนะครับเป็นมีดปากกานะ ไม่ว่าจะเป็นด้ามงาฝักไม้หรือจะเป็นด้ามงาฝักงานะ หรือว่าจะเป็นสลิกานะครับนะที่วางไว้ อยู่ด้านบนนะครับนะนี่ก็เป็นสลิกาจิ๋วนะครับรวมด้ามฝักก็ อยู่ที่สองนิ้วนิดๆนะครับนะเล่มนี้นะ อ่าแล้วก็ ตรงนี้จะเป็น มีดปากกาด้ามงาฝักไม้นะครับยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานะ ส่วนเล่มนี้จะเป็นมีดยุคกลางนะครับนะปากกาเหมือนกันนะครับนะ มีความยาวก็เฉพาะใบอยู่ที่ สองจุดห้า รวมด้ามฝักก็อยู่ที่ ห้า นิ้วนะ ส่วนวางไว้ด้านล่างนะครับจะเป็นผ้ารอยเท้าของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะ อ่าก็พูดถึงผ้ารอยเท้านะครับก็เป็น อ่าเขาเรียกว่า อีกสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าหาได้ยากนะ ถ้าเป็นของหลวงพ่อเดิมนะครับจะหาได้ยากเลยทีเดียวนะ อ่าก็พูดถึงนะครับวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนั้นผมก็ ได้เก็บและก็ได้รวบรวมนะครับนะ เอาไว้พอสมควรนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ผ้ารอยเท้าเสื้อยันต่างๆนะหรือจะเป็นรูปหล่อนะครับนะเป็น องค์รูปหล่อของหลวงพ่อเดิมนะ โดยเฉพาะรูปหล่อกุพนมลอกนะครับผมก็มีนะหากท่านไหน มีความสนใจนะครับอยากจะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันก็สามารถที่จะโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับก็โทรเข้ามานะ อ่าก็คือนอกจากมีดหมอนะครับหลวงพ่อเดิมนั้นก็ อ่าอะไรที่เป็นหลวงพ่อเดิมส่วนใหญ่ผมก็จะเก็บนะครับนะ อ่าถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะเก็บเอาไว้ทั้งหมดนั่นแหละแต่ที่มี อ่ามากที่สุดนะครับที่ผมได้เก็บและได้รวบรวมเอาไว้มากที่สุดก็จะเป็นมีดหมอนี่แหละนะ พูดง่ายๆก็คือผมนี่สายตรงของมีดหมอนะครับนะ อ่าเป็นสายตรงนะครับนะหากท่านไหน กำลังมองหานะครับเกี่ยวกับมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะ หรือจะเป็นมีดหมอหลวงพ่อลุ่งนะครับนะก็ ผมเป็นสายตรงนะครับนะ อ่าก็หากท่านไหนมี ความสนใจนะครับก็ถือว่ามาถูกที่ถูกคนนะ อ่าก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับนะก็โทรเข้ามาติดต่อสอบถามกันได้นะครับเอาล่ะครับวันนี้นะครับนะจะนำเอาเป็นมีดปากกาเล่มนี้นะครับเป็นมีดปากกาสามกษัตริย์นะ ที่จะมาให้ท่านได้รับชมนะครับเป็นเล่มนี้นะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับนะ วางดินสอนะครับนะเอาไว้นะ ก็จะมาให้ท่านได้ชมมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดที่ มีความงดงามนะครับอีกเล่มหนึ่งนะอีกเล่มหนึ่งต้องต้องเรียนอย่างนั้นนะ นี่นะครับเป็น มีดเทพศาสตรานะครับนะ ของครูบาอาจารย์นะครับนะเล่มนี้เป็นมีดปากกานะครับนะก็รวม ด้ามฝักอยู่ที่ห้านิ้วนะอยู่ที่ห้านิ้วนะครับนี่ก็นะเอามาให้ชมเอามาให้ดูวันนี้นะ อ่านะครับอย่าลืมนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมนะครับหากท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์นะต่อการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมหรือเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นงั้นอย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการ กดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามนะ อ่าหรือว่าหากท่านไหนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับหากท่านชมแล้วนะเมื่อท่านติดตรงไหน มีข้อสงสัยอย่างไรนะครับก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ อ่าไกท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่งสี่เก้าหก นะครับในทุกคำถามครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะ ยกเว้นเพียงคำถามเดียวและคำตอบเดียวนะครับที่ได้ขออนุญาตเอาไว้นั่นก็คือในเรื่องของเก้แท้นะ อ่าก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนะครับก็คือเนื่องจากว่า อ่าถ้าอะไรที่มันไม่ใช่ของเรานะครับนะ อ่าไม่ของไม่ใช่ของตัวเองก็ไม่อยากที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์นะครับไม่อยากไปละเมิดว่ากันง่ายนะ อ่ายกเว้นของที่อยู่หน้าจอนะครับนะอะไรที่เป็นของผมเองนี่ตอบทุกคำถามจริงๆนะ อ่านะครับส่วนใหญ่ถ้าตอบไปแล้วก็มันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะ อ่าก็เนื่องจากว่าคนส่วนใหญ่ที่ถามเข้ามานะครับก็ปักธงไว้เพียงคำตอบเดียวจริงๆนะก็หมายความว่ามีดผมจะต้องแท้เท่านั้นมีดผมจะต้องทันหลวงพ่อเดิมเท่านั้นนะ หากไปตอบคำอื่นเป็นปัญหานะครับเป็นประเด็นนะจากประสบการณ์นะ อ่านะครับนะก็เป็นอันว่าขออนุญาตจะไม่ได้ตอบให้นะครับนะก็ อันนี้ก็เรียนไว้แทบจะทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับก็เนื่องจากว่ามีท่านใหม่ๆเข้ามาติดตามเยี่ยมชมค่อนข้างเยอะนะ อ่านะครับก็เรียนทุกท่านเอาไว้อย่างนี้นะครับนะ เอาล่ะครับก็นะครับพอเราชมนะครับในส่วนของภายนอกไปแล้วนะ อ่าทีนี้ก็มาดูในส่วนของภายในนะครับนะมาดูในส่วนของภายในนะส่วนภายนอกก็ มาดูความ เขาเรียกว่า ครบถ้วนนะครับมาดูรายละเอียดต่างๆนะเช่นแหมรัดต่างๆนะครับนะ อ่าทองคำนะครับเปอร์เซ็นต์สูงมากนะ อ่าแล้วหัวท้ายก็จะครอบด้วยเงินอ่านะครับนะ อาจจะครอบด้วยด้วยนาคนะครับจะครอบด้วยนาคนี่นะ อ่าตามที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับนะตรง อ่า เขาเรียกว่าตรงโคนของฝักแล้วก็ตรงช่วงอ่ากันนะครับนะ อ่าแล้วก็ปลาย อ่า ฝักนะครับนะจะมีนะ อ่าทีนี้ก็นะครับมีดทุกเล่มนะครับก็จะถูกผ่านการคัดเลือกนะครับนะผ่านคัดกรองมาจากประสบการณ์ประสบการณ์ของผมมาเป็นอย่างดีนะ อ่ามีดส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในเขาเรียกว่าความสมบูรณ์นะครับนะจะไม่ อ่าเขาเรียกว่า เสียหายมากว่ากันง่ายนะครับนะ ก็ถือว่าเป็นมีดที่ได้ผ่านการใช้งานจากผู้หลักผู้ใหญ่ว่ากันง่ายนะ เอาล่ะครับพอดูในส่วนของภายนอกนะครับนะครบถ้วนไปแล้วทีนี้ก็ขออนุญาตนะครับซูมให้ท่านได้ เห็นนะครับ ซูมให้ท่านได้เห็นนี่นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแหมรัดต่างๆนะ ถือว่าครบถ้วนสมบูรณ์นะครับครบถ้วนสมบูรณ์แหละนะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของใบนะครับ มีดเล่มนี้นะครับการตอกลายนะครับเป็นลายเสมาใบโพเต็มใบนะ เสมาใบโพเต็มใบเป็นงานของช่างสอนนะครับเป็นศิลปะของช่างสอนนะ อ่านี่นะครับหน้าที่สำคัญนั้น อ่าก็จะเต็มไปด้วยในเรื่องของคราบไคลสนิมอะไรต่างๆพวกนี้นะ อ่าก็เอามาให้ท่านได้รับชมนะครับนะ อ่าเมื่อชมแล้วนะครับก็คนจะบอกว่าดีนะครับหรือว่าไม่ดีนั้นนะครับคงไม่เชิญคนพูดนะ อ่าอยากให้เป็นท่านผู้ชมดีกว่านะครับนะเป็นผู้บอกอ่าเป็นผู้บอกนะ อ่าส่วนผมเองก็นะครับต่อให้บอกว่าดีแค่ไหนบอกว่าใช่แค่ไหนนะครับบางท่านก็บอกไม่ดีบางท่านก็บอกไม่ใช่นะ ตรงนี้แหละครับจึงเป็นสาเหตุที่นะครับนะไม่อยากจะไปบอกว่ามีดทุกเล่มนั้นดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะ อ่าผมอยากให้ท่านผู้ชมนะครับนะเป็นผู้ ตัดสินใจนะ หรือว่าดูแล้วนะครับติดตรงไหนนะครับมีข้อสงสัยอย่างไรนะก็ อยากจะให้ติดต่อสอบถามกันดีกว่านะ ดูแล้วติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับก็ สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ได้ นะเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับนะในคุกคำถามครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะ ยกเว้นเพียงคำตอบเดียวและคำถามคำถามเดียวและคำตอบเดียวนะครับนะที่ ได้ขออนุญาตเอาไว้นั่นแหละก็คือในเรื่องของเก๊แท้นะอันนี้ก็ขออนุญาตจริงๆนะ อ่านี่นะครับก็ในเรื่องของความสมบูรณ์นะครับนะ หลักการในการดูมีดนะครับก็มีอยู่สามหลักใหญ่ๆด้วยกันนะครับหนึ่งจะต้องมาพิจารณาถึงความเก่านะครับนะ อ่าสองนั้นจะต้องมาพิจารณาถึงความเป็นธรรมชาตินะครับถ้าจะเก่าก็ต้องเก่าให้แบบธรรมชาตินะ ส่วนที่สามนั้นก็คือหลักความเป็นจริงนะ อาจจะเก่าก็เก่าให้จริงดูความเป็นธรรมชาติธรรมชาติให้จริงนะครับนะที่สำคัญมีดทุกเล่มนะครับนะ ผมได้มานะครับนะจากเจ้าของเดิมมาแบบไหนอยู่ในสภาพแบบนั้นนะก็ไม่มีมาเสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะ อ่าก็คือ ถ้ามาถึงผมแล้วก็ผมส่วนใหญ่ก็จะรักษาความเดิมๆนะครับนะ อ่าก็คือมีดทุกเล่มนะครับมีหลายๆท่านนะครับถามผมมาว่ามีดอาจารย์ Nakarin ก็ ดูแล้วนะครับว่าใช้น้ำมันอะไรนะครับน้ำมันอะไรชโลมก็ทำไมถึงดู ดีจังเลยประมาณนี้นะครับนะ ที่ผมใช้นะครับน้ำมันจะเน้นเป็นน้ำมันมะกอกนะหรือว่าจะเป็นน้ำมันมะพร้าวนะครับนะน้ำมันที่สกัดมาจากพืชนะเป็นน้ำมันในยุคโบราณโบราณเขาใช้กันนะ น้ำมันสกัดมาจากพืชก็ส่วนใหญ่เป็น เขาเรียกว่านะครับเป็นมีความเข้มขลังนะครับนะมีความเข้มขลังอยู่ในตัวนะ อ่าก็โดยเฉพาะน้ำมันมะกอกนะครับหรือน้ำมันมะพร้าวนะ อ่าก็มีความเข้มขลังอยู่ในตัวนะครับมีโทนสิทธิ์อยู่ในตัวว่ากันง่ายๆนะ อ่าเอาละครับพอดูในส่วนของใบนะครับนะไปแล้วนะครับในดูในส่วนของใบไปแล้วนะ ก็อยากให้ท่านมาดูในส่วนของ อ่าภายในของฝักนะครับภายในของฝักนี่นะ อ่าข้างในนะครับอ่าข้างนอกที่ท่านเห็นก็ว่าเก่าอยู่นะแต่ข้างในนั้นเก่ายิ่งกว่านะครับนะอันนี้ก็ เอามาให้ท่านได้รับชมนะอ่าเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับนะ อ่าก็เป็นนั้นว่านะครับก็อยากจะ ให้ท่านผู้ชมเป็นผู้บอกนะครับแล้วเป็นผู้ตัดสินใจนะครับนะดีกว่านะ ว่าดีแค่ไหนว่าใช่แค่ไหนนะครับนะแต่ถ้าท่านไหนเข้ามาศึกษานะครับนะ เมื่อติดตรงไหนนะครับมีข้อสงสัยตรงไหนอย่างไรก็นั่นแหละครับนะก็ ไม่อยากให้ผ่านไปนะติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ไกลท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะเบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะครับนะในทุกคำถามมีคำตอบนะ อ่านะครับทีนี้เราดูในส่วนของใบนะครับนะเสร็จแล้วนะครับนะท่านพิจารณาดูแล้วก็มาดูในส่วนของกันนะ กันก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งแหละนะครับที่เป็นจุดสำคัญมากๆเลยนะครับนะเป็นจุดที่ได้รวบรวมมวลสารสำคัญสำคัญเอาไว้เช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีจะเป็นแผ่นตะกรุดนะ อ่าก็จะถูกบรรจุเข้าไปในแกนกลางนะครับนะในกันนี่แหละนะอ่าเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะถูกปิดด้วยข้างนะครับนะ อ่าที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับนะก็จะถูกปิดนะ อ่านะครับก็เอามาให้ท่านได้รับชมนะ อ่าเมื่อปิดแล้วก็ถือว่าจบเลยนะครับนะอ่าแน่นปึ๊กเลยนะครับนะทีนี้เรามาดูในส่วนของอ่าด้ามนะครับนะก่อนจบนะ อ่าด้ามถือว่าเป็นงาดิบๆนะครับเป็นงาแท้ๆนะก็ไม่ได้เสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับได้ อ่าอย่างเดียวคือชโลมน้ำมันนะ อ่าคอยอ่าชโลมน้ำมันนะครับเอาไว้เพื่อรักษาในเรื่องของผิว นะหรือว่ารักษาของโลหะนะครับนะต่างๆเอาไว้ เพื่อที่จะให้อยู่กับ โลกใบนี้นะครับนะให้นานแสนนานต้องบอกอย่างนั้นนะ นี่นะครับนะลองเข้ามาดูตรงนะครับนะ ใบนะตอกด้วยลายเสมาใบโพนะครับนะเป็นใบที่งดงามมากนะครับนะมีคราบคล้ายสนิมนะ แต่ถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยก็เรียกเทียบจะแทบจะไม่เห็นสิ่งเหล่านี้นะครับนะ อ่าอันนี้ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นอกจากว่าผมซูมสุดๆนะครับนะซูมให้ท่านได้ดู ความเป็นธรรมชาติความเป็นจริงว่ากันง่ายๆนะครับนะไม่มีอะไรที่ต้องมา โกหกกันไม่มีอะไรที่ต้องมาหลอกกันนะ ให้ท่านได้ชมแบบ ด้วยสายตาอันแหลมคมของท่านเองดีกว่านะครับนะว่ามัน ใช่หรือไม่ใช่นะครับก็เป็น ท่านผู้ชมนะครับเป็นผู้ตอบดีกว่านะเอาล่ะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็ อยู่ที่ สิบสี่กับห้าสิบห้า วินาทีนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ เมื่อเข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมครับหากชมแล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อการเข้ามาศึกษาเยี่ยมชมหรือเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันถ้าเป็นอย่างนั้น ก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการกดไลค์หรือว่ากดแชร์กดติดตามนะ อ่าหรือท่านใหม่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วเมื่อท่านชมแล้วติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไร ก็อย่าเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับติดตรงไหนให้ตามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ อ่าให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ